สนุกแล้วครับทุกทีมต้องการแต้มแล้วครับคู่ต่อไปก็สนุกนะครับทวีทาพิเศษกับทางด้านของราชวินิตบางเขนอ้าวโอ้โห จังหวะนี้โดนไปก่อนแล้วครับสุขุมนพันธ์อุปถัมภ์นะครับ ดูครับช่วงท้ายเกมขึ้นไปบิดกันสูงเลยครับ30 วิครับแล้วพามาครับสุขุมประตูที่2โอ้โหยังไม่ได้แล้วยิงสวนอีกครั้งเรียบร้อยครับเป็นหมายเลข7ครับกรกฎบุญพองครับโอ้โหมาได้ประตูช่วงท้ายเกมเลยจังหวะแรกยิงแต่ว่าไม่ได้ซ้ำจังหวะ2ครับ กรกฎบุญผ่องครับ เรียกว่าเป็นตัวแทนของโรงเรียนครับมาเชียร์ครับวันนี้ปั๊มบอลกันอยู่สวนกลับมาสุขุมนวพันธ์มาดูจังหวะโต้ของสุขุมครับ โยกตามมายิงโอ้โหคมจริงๆครับวันนี้ เป็นทางด้านของวันวินลังประเสริฐครับ3-0ครับแต่พามาครับสุขุมนวพันธ์สวนกลับมาอีกครั้งครับ แต่พามาครับวันวินเบียดชนะมาได้แล้วลูกสี่โอ้โหวันนี้สุดๆเลยครับเกมของสุขุมนพันธ์ครับ มาแล้วได้มาแล้วได้นะครับ4-0จังหวะสวนกลับอีกแล้วครับ เล่นไวทันทียิงมาก็ติดโอ้โหดูครับ วันนี้สุดๆเลยครับแล้ว โอ้โห สุดๆเลยครับผู้รักษาประตูครับ ธนกรวันทองหล่อเซฟก็จะดูครับโอ้โหเดินครับมั่นใจเลยครับธนกรครับ มาใหม่ครับทางด้านอ่างทองยิงมาแป๊กแล้วโดนเลยไหมครับ โยนมาโอ้โห ว่า 6-0 ครับ เกมรับเกมรุกวันนี้สมบูรณ์แบบครับสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์นะครับ สุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์ครับชนะโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง6-0นะครับเก็บเพิ่ม3แต้ม
เอาละค่ะแนะนำตัวหน่อย
ธนากรทองหล่อชื่อเล่นชื่อสิกดิกครับ
น้องผู้รักษาประตูคนนี้นะคะเป็นหนึ่งคนที่ทั้งเซฟแล้วก็ยิงด้วย ลูกซ้อมไหมเนี่ย
ซ้อมครับ
เฮ้ยคือโค้ชให้ซ้อมแบบเรายิงเลยเหรอ
ใช่ครับ
จังหวะที่ตัดสินใจว่าโอ๊ยลูกนี้ฉันจะต้องทำประตู ลูกซ้อม
ลูกซ้อมนะครับ
ลูกซ้อมเลยลองซะหน่อยเป็นไงบ้างสำหรับฟอร์มโดยรวมของเพื่อนๆ
ดีครับ จะเอา3แต้มอยู่แล้วนะครับ
นี่ก็ต้องมาเก็บไปได้เนาะแล้ววันนี้ก็ทำไปถึง6ประตูเซฟไปกี่ลูกเนี่ย
นับไม่ถ้วนครับ
<laughs> เจ็บมือไหมพี่ขอดูมือหน่อยลูก
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บแล้วไหวนะ
ไหวครับ
อ่ะพูดถึงคนที่ติดตามเชียร์เราผ่านช่องทางออนไลน์หน่อยเร็ว
ฝากติดตามด้วยครับ
นี่สุดยอด